เอาที่นี้มาถึงไหนแล้วถึงถึงวิญญาณอาหาร เมื่อเราสั่งสมแต่คุณงามความดีพวกนี้จะเป็นเป็นอาหารส่งให้ชีวิตไปงอกในสิ่งที่ดีที่งาม จะขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีผู้หญิงคนหนึ่ง แกทำความดีมาตลอด ทำชั่วนิดเดียวตกนรกเลยพอดี ไม่คุ้มกับความดีเพราะวิญญาณอาหารตัวตัวหลังนี่มันมาแรงกว่ามัน ต่อมาที่นี้อาหารสำคัญอาหารสุดท้ายที่ทำให้เราเกิดมาเป็นคนสวยเป็นคนขี้เหร่เป็นคนทุกข์เป็นคนยากเป็นคนรวย เป็นคนดีเป็นคนชั่วเป็นอาหารประเภทสุดท้าย เรียกว่าวิญญาณอาหาร อาหารของวิญญาณ อาหารของวิญญาณนั้นมีอะไร มีบาปกับบุญ ภาษาบาลีเรียกว่า สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ สังแปลว่าพร้อม คาระแปลว่าการกระทำพร้อมกัน สังขารที่เป็นอาหารให้เกิดวิญญาณนั้นมันมีอยู่สองสังขาร คือปุญญาภิสังขาร คือความคิดในใจปรุงแต่งอย่างเป็นบุญอย่างยิ่ง แล้วก็อปุญญาภิสังขาร สังขารที่ไม่เป็นบุญที่เป็นบาปที่คิดชั่วอย่างยิ่งเมื่อเวลาจะตาย ตัวนั้นส่ง คนคนหนึ่งเนี่ยทำดีมาตลอด ทำชั่วนิดเดียว เวลาจะตายจิตดวงสุดท้ายไม่ได้ไปคิดถึงความดี ไปคิดถึงความชั่วนั้น ตัวนั้นน่ะจะเป็นโมตีฟจะเป็นพลังขับวิญญาณให้ไปเกิดชั่วก่อนก่อนที่จะไปรับเอาบุญ เพราะอาหารตัวนี้มันมาแรง ดังเมื่อวานนี้อาตมาบอกว่าเรามานี่เราได้อะไร อย่างน้อยให้มันได้ อนุสรณานุตตริยะ ระลึกถึงสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่เราได้มานั่งสมาธิด้วยกันเป็นหมู่อยู่ตรงนี้ มาอดมาทนอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นอาหารเป็นปุญญาภิสังขารสุดท้าย ถ้าสมมุติว่าเราจะตายไปเย็นนี้คืนนี้ พอสลบไปจิตมันระลึกถึงภาพที่มานั่งสมาธิกันเป็นหมู่ๆอยู่ใต้ศาลา จิตดวงนี้คิดอย่างนี้พอพอขาดปั๊บไปมันไปนู่นเลย ไปสวรรค์นู่นไปพรหมโลกนู่น พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตเตอสังกิริเถสุขติปฏิกังขา ไม่ต้องสงสัยเลยแม้แต่น้อย ถ้าจิตของท่านไม่เศร้าหมอง สุขติ ปฏิกังขาท่านจะไปสู่สุคติ โดยไม่ต้องสงสัย อีกคำนี้ก็ควรจะรู้เขียนไว้บ้าง สุคติ พวกเราไม่เข้าใจ เข้าใจว่าตายแล้วจึงไป ทีนี้เรากำลังมาสู่สุคติ เป็นภาษาที่เขาใช้กันธรรมดาดาดดื่นชาวบ้านในอินเดียสุ แปลว่าดีว่างามว่าง่าย คติแปลว่าไปแปลว่าทางไป ไปสู่สุคติ ก็แปลว่าไปสู่ทางที่ดีที่งามที่ง่ายที่สะดวกที่สบาย ถ้าสมมุติว่าเราจะมาปฏิบัติธรรมผู้บริหารทั้งหลาย คนอื่นเขาเขาถามว่าสิพากันไปไสน้อขับรถเป็นหมู่เป็นหมู่สิพากันไปไส บอกเขาว่าจะไปปฏิบัติธรรม ที่ดิเพทพลารามท่านหัวหน้า ท่านหัวหน้าการพิชิตบาลตำบลพาไป ถ้ามีผู้ใดผู้หนึ่งเขาพูดขึ้นมาว่าสาธุเด้อให้เจ้าไปสู่สุคติเด้อว่า อย่าจะเห็นตาเขียวใส่คันว่าเขาเด้อ เขาเอาถือได้หันเขาเอาถือได้ เขาพูดถูก ปัจจุบัน สิมันยอมันยันพอแกมันบอกว่า บ่ทันได้ตายบ่คือสิไปสู่สุคติ ถ้าเขาพูดอย่างนั้นยกมือใส่หัวสาธุจะเป็นเจ้าของแมนบัด จะเป็นว่าดี สุแปลว่าดี แปลว่างาม แปลว่าง่าย คติแปลว่าไป แปลว่าทางไป ไปสู่ทางดีไปสู่ทางที่มันงาม ไปสู่ทางที่มันง่ายไปสู่ทางที่มันสะดวกสบาย สมมุติว่ามีตำรวจมาตั้งด่าน เขาเห็นพวกเราขับรถมา เขาโบกมือวับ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  พวกเราก็สบายใจ จอดปั๊บ ตำรวจยกมือไหว้เราก็ยกมือไหว้ตำรวจสวัสดีครับ ไปไหนครับอาจารย์พวกอาจารย์จะไปไหนครับเขาถาม พวกเราก็บอกว่าจะไปปฏิบัติธรรม ไปปฏิบัติธรรมที่นิเพทพลาราม นี่มันสบายใจแล้วนะ เพียงแต่พูดคำนี้ก็สบายใจ บางทีตำรวจผู้ผู้ที่มีคุณธรรมเขาอาจจะยกมือใส่หัวสาธุขอให้ผมได้บุญด้วยนะครับไปด้วยความสะดวกสบายนะครับนั่นมันสบายมันสุขติ แต่ถ้าสมมุติว่าท่านเอายาบ้าใส่รถมาเพื่อจะมาขาย เอามาขายให้แก่กันและกันเอายาบ้าเอากัญชามา มันมันสุขติไหมหรือมันทุกขติ เห็นด่านตำรวจตำรวจยังไม่ได้โบกมือหรอกขาสั่นปั๊บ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 เอากูสนอบัดในปัจจุบัน ตำรวจถามว่าสิไปไสครับอาจารย์จะพากันไปไสขาสั่นปั๊บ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 มือจับพวงมาลัยกระสั่นปั๊บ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  สิไปวัดดอ เขาก็ผิดพลิกแล้วนั่นคือทุกขติ ไปไปเลวทุแปลว่าเลวแปลว่าชั่วแปลว่าร้าย คติแปลว่าไป ทางไป ไปสู่ความชั่วไปสู่ความเลวทรามไปสู่ความลำบาก อันนี้เรามาสู่สุคติจำไว้นะอย่าไปโกรธเขานะ ถ้าเขาว่าพากันไปสู่สุคติเดียวกันเป็นหมู่เด้อ ผมเป็นสิเครียดให้เขาได้ไป เมื่อฮอดบ้านนี่ก็เมื่อสู่สุคติ ไม่ได้หมายความว่าตายนะสุคติ เอาที่นี่มาถึงไหนล่ะถึงถึงวิญญาณอาหาร เมื่อเราสั่งสมแต่คุณงามความดีพวกนี้จะเป็นเป็นอาหารส่งให้ชีวิตไปงอกในสิ่งที่ดีที่งาม จะขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีผู้หญิงคนหนึ่ง แกทำความดีมาตลอด ทำชั่วนิดเดียวตกนรกเลยพอดี ไม่คุ้มกับความดีเพราะวิญญาณอาหารตัวตัวหลังนี่มันมาแรงกว่ามันกินเข้าไปก่อน พระนางมัลลิกา เป็นอัครมเหสีของพระเจ้า ปเสนทิโกศลเป็นคนดีมากฉลาดกว่าผัว วันหนึ่งผัวฝันแปลกๆฝันสิบหกข้อ วันนี้ท่านอยากรู้ก็ซื้อเทปความฝันที่เป็นจริงไปฟังดู พระเจ้าประเสนฝันถึงพวกเรานี่แหละฝันว่าบ้านเมืองเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ฝันเห็นต้นไม้ แค่คืบเป็นดอกแค่ศอกเป็นผลฝันเห็นงัวตัวน้อยๆเขาเอาไปใส่ที่เกวียนใส่ไถ ใส่ไม่ได้มันปลดแอกมันหนีฝันเห็นงัวแม่ลูกอ่อนไปกินนมลูกมัน ฝันประหลาดสิบหกข้อเอาหมอมาทายหมอไม่รู้เรื่องหมอบอกว่าจะเกิดอาเพศเหตุภัยบ้านเมืองจะเกิดไฟไหม้ จะเกิดสามันตราชต่างนครจะยกพยุหะแสนยากรมาช่วยช่วงชิงพระราชอำนาจ บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟจะต้องจัดมหายันห้าแก้เคล็ด อัสเมทางปุริสเมทางสัมมาปาสังวะชะเปยอย่างนี้ละขลังต้องฆ่าคน ร้อยคนหญิงร้อยชายร้อยฆ่าช้างร้อยตัวฆ่าม้าร้อยตัวแก้สะเดาะเคราะห์บ้านเมืองจึงจะอยู่เย็นเป็นสุขพระเจ้าประเสนก็ใช้อำนาจเลยไปเอาช้างเอามาให้คนไปเอามาผูกแล้วไปเอาเด็กผู้หญิงร้อยคนเด็กผู้ชายร้อยคนมาผูกไว้หลักประหาร เพื่อจะเพื่อจะบูชายัญบ้าให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขพ่อแม่ของเด็กร้องไห้ระงมหมดทั้งเมืองสาวัตถีพระนางมัลลิกาผู้เป็นภรรยาตื่นมาได้ยินเสียงร้องไห้บอกว่าเมืองนี้เสียงร้องไห้ระงมเหมือนนรกมันเกิดอะไรขึ้น ถามนางสนมนางสนมก็เลยเล่าให้ฟัง ว่าพระเจ้าอยู่หัวไปสั่งเอาลูกชาวบ้านมาผูกร้อยคนทั้งหญิงทั้งชายเพื่อจะฆ่าบูชายัญ ฝันไม่ดีหมอโหรเขาบอกให้ทำอย่างนั้น นางรีบแจ้นไปที่ราชวังเลยไปก็ไปถามผัว ก็เลยบอกผัวว่า พวกเราตายซะสองคนยังดีกว่าให้ชาวบ้านเขามาตายเป็นร้อยเป็นพันพระพุทธเจ้าก็อยู่ตรงนี้ที่สาวัตถี ทำไมไม่ไปกราบเรียนถามพระองค์ไปทำทำไมหมอดูโง่ๆมันหลอกลวงเราก็ได้ อย่างนี้บาปตายตกนรกนี่ความฉลาดของนาง ก็เลยไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร แต่จะเป็นโทษแก่โลกในอนาคต อนาคตมัฏฐานังโลกัสมิงจะเป็นไปเพื่ออนาคตของโลกความฝันของท่านฝันข้อแรกว่าต้นไม้แค่คืบเป็นดอกแค่ศอกเป็นผล ต่อไปโลกโน้นคนไม่มีศีลมีธรรมจะเกิดอาราคารัตตาเด็กอายุห้าขวบหกขวบจะถูกข่มขืน เด็กผู้หญิงอายุสิบปีจะมีผัวมีลูก นั่นมันก็ถูกมาแล้วนี่ความฝันที่บอกว่างัวตัวเล็กๆเขาเอาไปใส่แอกใส่ไถ มันก็ปลดไถปลดแอกออกมันลากไปไม่ไหวตัวใหญ่ๆเขาไม่สนใจมัน พระพุทธเจ้าบอกว่าต่อไปโน้นคนดีๆมีศีลมีธรรมมีความรู้ เขาจะไม่เลือกไม่ไม่เลือกมาใช้งานราชการบริหารบ้านเมือง เขาจะเอาเด็กหนุ่มๆเอาคนโง่ๆเอาคนไม่มีเหตุมีผลเอาคนเห็นแก่ตัว มาบริหารประเทศชาติบ้านเมืองมันก็จะทำให้บ้านเมืองพินาศย่อยยับมันก็จะปลดแอกออกมาแบบประชาธิปไตยเฟ้อทุกวันนี้แหละ ท่านพูดไว้หมดแล้ว ให้ฝันว่างัวแม่ตัวแก่ๆออกลูกมาแล้วก็กินนมลูกน้อยๆลูกน้อยไม่ให้มันกินนมมันวิ่งหนีแม่ก็ตามไปดูดนมลูกพระพุทธเจ้าว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรในโลกนี้ปัจจุบันแต่จะเป็นในอนาคต ต่อไปคนไม่มีศีลไม่มีธรรมจะไม่เลี้ยงพ่อไม่เลี้ยงแม่ พ่อแม่พูดไม่ดีมันจะไม่ให้กินมันจะดุจะด่า เหมือนด่าลูกด่าหลานพ่อแม่จะต้องประจบประแจงอย่างนั้นนะลูกอย่างนี้นะลูกจึงจะได้กินกับลูกเดี๋ยวนี้เป็นจังได ย่านลูกได้เห็นนั่งอยู่น้ำมูล ย่านลูกให้ ว่าบดีมันสิหนีมันจะไปกรุงเทพจังหน่อยสิเป็นกำพร้าลูกนั่นพระพุทธเจ้าท่านบอกอย่างนี้ท่านบอกว่าไม่ต้องไปฆ่าเขาสัตว์ทั้งหลายไม่ต้องไปฆ่าลูกชาวบ้านไปปล่อยเขาไปมันจะบาป พระเจ้าประเสนก็เลยมาสั่งปลดปล่อยหมดบ้านเมืองก็สบายเสียงร้องไห้ระงมก็มีแต่เสียงอวยชัยให้พรขอให้พระเจ้าอยู่หัวจงทรงพระเจริญต่อมาพระเจ้าประเสนก็มาบอกนางมัลลิกาว่าถ้าไม่มีพระน้องนาง เหตุการณ์นี้ฉันคงจะต้องตกนรกหลายภพหลายชาติเพราะความฉลาดของเธอแท้ๆเธอเกิดมาเพื่อกอบกู้วิกฤตการณ์ชีวิตของฉัน นี่คือความฉลาดของนาง แต่เสร็จแล้ว เวลานางตายนางตกนรกเจ็ดวันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอาหาร อาหารที่พูดนี่แหละทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง นางเข้าไปอาบน้ำอยู่ในห้องสงน้ำข้างล่าง พระเจ้าประเสนอยู่ที่ ปราสาทชั้นบนเปิดเปิดช่องพระแกนเปิดประตูหน้าต่างลงมาดูในห้องอาบน้ำห้องสงสนานข้างล่าง มันมีสุนัขตัวโปรดตัวหนึ่งสุนัขตัวนั้นตามนางเข้าไป นางกำลังเปลื้องผ้าจะอาบน้ำ มันก็เลยไปไปเคล้าไปเคลียไปสัมผัส นางพอใจกับสัมผัสของสุนัขตัวนั้นก็เลยปล่อยเลยตามเลย พระเจ้าประเสนมองเห็นแล้วก็สายพระพักตร์ บอกว่าหญิงหญิงถอยหญิงชาติชั่ว นึกในใจขนาดมีพระสวามีเป็นพระราชา ก็ยังเสพสันทวไมตรีกับสุนัขตัวผู้อย่างนี้ได้อย่างนี้หนออย่างนี้ก็เป็นได้ พอเสร็จแล้วขึ้นมาบนบนที่ปราสาท พระเจ้าประเสนชี้หน้าด่าว่าเสียเสียให้หายเล่าให้ฟัง แต่นางนี่ฉลาดมาก บอกว่าเสด็จพี่เอาอะไรมาพูด แม้แต่คิดตั้งแต่เกิดมาอยู่กับเสด็จพี่หม่อมฉันไม่เคยคิดนอกอกนอกใจ จะกล่าวไปใหญ่กับสุนัขอย่างนั้น มันต่ำช้าเลวทรามเกินไปถ้อยคำอย่างนี้อันห้องสงสนานนี้มันประหลาดอยู่นะ ถ้าผู้ใดเข้าไปคนหนึ่งมันจะเห็นสองคนถ้ามายืนดูข้างบน ถ้าไม่เชื่อเสด็จพี่ลองไปอาบน้ำดูสิไปสงสนานดูสิหม่อมฉันจะยืนอยู่ที่ช่องพระแกนจะดูว่าอย่างนี้พระเจ้าประเสนก็หลงกลเพราะนางนี่ฉลาดกว่า พระเจ้าประเสนก็ลองเลย ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์ก็เดินลงไปห้องสงสนานข้างล่าง นางนี่ก็ขึ้นข้างบนเปิดประตูหน้าต่างแอบดู พอพระเจ้าประเสนอาบน้ำเสร็จเดินขึ้นมา ก็บอกว่าเมื่อกี้นี่หม่อมฉันได้เห็นเสด็จพี่กำลังทำไม่ดีไม่ร้าย กับนางแพะตัวเมีย มีนางแพะตัวเมียเดินตามไปในห้องนั้น ฉันเห็นกับหูกับตาเต็มตาเลยเหมือนกับเสด็จที่เห็นหม่อมฉัน กับนายสุนัขตัวนั้นแหละ เออถ้าจะจริงแฮะว่าอย่างนี้จริงๆฉันไปคนเดียวนะฉันไม่ได้ฉันไม่ได้มีแพะมีอะไรตามไป คนเดียวยังไงฉันเห็นสองเห็นแพะตัวเมียไปด้วยตัวหนึ่งแล้วก็เห็นเสด็จพี่กำลังข่มขืนกระทำชำเรามันอยู่ เป็นไปไม่ได้ท่านบอกว่า impossible dream บอกเป็นความฝันที่เป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปแล้วเอาไปเอามาก็เลยยอม เจ้ากันไปสองคนเราไม่มีความผิดว่าอย่างนั้นต่อมาไม่นานนักนางป่วย ป่วยไข้จวนจะตายเมื่อจะตายจิตจิตดวงสุดท้ายมันก็เลยคิด สร้างสิตายเท่าเครือเสือสิตายเท่าเรา คนเฮาสิตายเท่าหาบุญหาบาป เมื่อนางป่วยนางจะสิ้นใจตาย นางคิดไปไหนก็ไม่พ้นความคิดที่หลอกลวงสามีในวันนั้น คิดเห็นแต่ภาพอันนั้น อันนี้เป็นวิญญาณอาหารเรียกว่าอปุญญาภิสังขาร พระพุทธเจ้าเรียกว่าท่านบอกว่าอวิชชา ภิกขเวปุริสปุคโล อปุญญาภิสังขาโลโหติอปุญญูปะคังโหติวิญญาณังภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบไปด้วยอวิชชา เมื่อจิตปรุงไปเป็นอปุญญาภิสังขารปรุงไปทางบาปความชั่ว เมื่อเขาตายไปอปุญญูปะคังโหติวิญญาณังวิญญาณเขาก็เข้าถึงอบุญเข้าถึงบาป นางทำความดีมามากแสนจะมากเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมจำศีล ทำความชั่วเพียงนิดเดียวเท่านั้น และเวลานางจะตายวิญญาณอาหารคือความคิดอันสุดท้ายนี่มันปรุงลืมไม่ได้คิดหาความดีอื่นก็ไม่มา ความชั่วอันนี้มาติด พอนางตายปั๊บ ตกนรก ตกนรกจากกาเมสุมิจฉาจารตกไม่นานหรอกเจ็ดวัน พระเจ้าประเสนไม่กินข้าวเลยคิดถึงนางนั่งร้องไห้อสุชนนองหน้า ไปวัดทุกวัน ไปหาพระพุทธเจ้าจะไปถาม ถามว่าเมื่อนางตายแล้วคติของนางไปไหนนางไปสู่สุคติหรือไปสู่ทุคติ แต่พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านรู้ท่านต้องการจะให้ พระเจ้าประเสนที่โกศลนี้ไม่เศร้าหมองนัก ถ้าพระเจ้าประเสนรู้ว่านางตกนรกคงจะทุกข์ยิ่งกว่านี้เพราะนางทำความดีมาตลอด เมื่อไปถึงวัดตั้งใจจะไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บันดาลใจ ให้ลืมให้ลืมหมด จะถามวันไหนลืมหมด กลับมาบ้านเปล่าๆกลับมาถึงราชวังมาถึงกลางคืนก็มานอนคิดอีกแม่ ตั้งใจจะไปถามอย่างเต็มที่ไปก็ลืมหมดไปไหม ไปไหมก็ลืมอีกพระพุทธเจ้าบันดาลอิทธาภิสังขารให้ลืมเพราะในช่วงนั้นนางตกนรกอยู่เจ็ดวันพอถึงวันที่แปด ตอนนี้พ้นจากนรกแล้วเพราะความดีนางมากความชั่วมีน้อยเพียงเท่านั้นแหละ พ้นจากนรก พอดีไปวันที่แปด พระพุทธเจ้าไม่ทำให้ลืม ตั้งใจไปตั้งแต่บ้านท่องไปท่องไปท่องในใจถาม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 และถาม <laughs> กลัวจะลืม ตั้งใจเตือนใจตนเองว่าถามถามถามและถามถาม ถามอยู่อย่างนั้นนะกลัวจะลืมไปถึงก็ไปกราบมับๆก็ไปถามเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ พระนางมัลลิกาอัครมเหสีของข้าพระพุทธองค์ ได้สวรรคตแล้ว บัดนี้คติของนางในปรโลกนางไปสู่ที่ใด พระพุทธเจ้าบอกว่า บัดนี้ คติของนางไปสู่สุคติแล้วบนสวงสวรรค์ นันทิโตเทวโลกสมิงโมทันติกามิกามิโนนางไปเพลิดเพลินในเทวโลกด้วยบุญที่นางได้กระทำพระเจ้าประเสนตบหัวเขาเลยฉาดเลย นี่เขาบอกว่าถ้านางไม่ไปขึ้นสวรรค์แล้วใครจะขึ้นสวรรค์ในโลกนี้นางทำแต่คุณงามความดี ถ้าสมมุติว่านางตกนรกคนในโลกนี้คงจะไม่มีใครได้ขึ้นสวรรค์ตกตกนรกไปหมด แต่ถ้าไปถามวันก่อนนั้นคงจะร้องไห้ พระเจ้าประเสนจึงบอกว่านางทำแต่คุณงามความดีมาตลอดถ้านางไม่ได้ขึ้นสวรรค์แล้วใครจะขึ้นสวรรค์ อันนี้คือวิญญาณอาหาร เอาล่ะทีนี้มาถึงพวกเรา